คลิปวิดีโอภายในห้องพิจารณาคดีของศาลพิพากษานครลอสแอนเจลิสเผยให้เห็นเหตุการณ์ไม่คาดคิด ระหว่างที่แมรี่เคโฮทัสผู้พิพากษาหญิงกำลังจะตัดสินโทษจำคุกแก่นายเดลบราเรดเดนผู้ต้องหาคดีอาญา โดยเรดเดนพยายามขอให้ผู้พิพากษาผ่อนผันโทษ และอ้างว่าเขาป่วยทางจิต แต่กำลังจะกลับมาอยู่ในภาวะปกติ ซึ่งตอนนี้ได้เข้าระบบสนับสนุนและมีงานใหม่แล้ว พร้อมยืนยันว่าเขาไม่สมควรได้รับโทษถึงจำคุก อย่างไรก็ตาม นาทีที่ถูกตัดสินโทษจำคุก เรดเดนซึ่งไม่พอใจอย่างมาก ได้วิ่งไปทางผู้พิพากษาหญิง และกระโดดข้ามบัลลังก์เข้าไปทำร้ายเธอ ท่ามกลางความตกตะลึงของเจ้าหน้าที่ศาลซึ่งรีบเข้าไปควบคุมตัว โดยเรดเดนพยายามต่อสู้ และตะโกนด่าเจ้าหน้าที่ก่อนจะถูกลากตัวออกไป